ปิดเกมมานะครับเราก็จะมาเจอกับน้องผมฟ้านั่นเองนะครับผมน้องเนี่ยก็จะมาถ่ายทอดพลังให้กับนางเอกของเรานะจ๊ะผมซึ่งใครแคร์เรื่องเนื้อเรื่องครับข้ามอย่างเดียวเท่านั้นเราสายข้ามกด skip skip และ
오래 전부터 예 비된 끌 려가는 이 세계 를 포함 최후의 방주의 정령 당 신이
skip โอเคมาครับผมหนึ่งขั้นตอนการตั้งชื่อแล้วนะฮะก็เราก็จะตั้งชื่อว่า MAX ก็แล้วกันนะอ่ะตั้งชื่อว่า Magnum แล้วกันนะครับผมกดลุยเลย skip โอเคครับผมตอนนี้เกมก็กำลังสอนผมจัดทีมนะฮะก็จัดทีมไปนะครับปั๊บปั๊บแล้วก็กดตั้งเหมือนว่าจะเป็น
임 무를 대기
position position การยืนครับกดไปเลยแล้วเขาก็สอนผมกด ulti นะฮะกด ulti ไปครับ
조준
อ๋อ
섬멸합 니 다.
ulti สุดแสนจะอลังการฮะโอ้โฮอุ๊ย ulti อลังการอยู่นะ ulti อลังการอยู่ครับผมเรียบร้อยโอ้โฮยิงเข้าไปแตกแล้วก็ skip เนื้อเรื่องผมรู้ว่าทุกคนไม่น่าสนใจนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราไปเลยดีกว่านะครับ skip ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น skip อย่างเดียวเราสามารถกด auto แล้วก็กดเร่งได้แล้วครับโอเคไป
저 그대 를 처단합니다.
โอ้โฮ ulti อลังการมาก อันนี้แค่ตัวอื้อฮืออันนี้แค่ตัวสีฟ้านะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นตัวสีทองเนี่ยขนาดไหนเรียบร้อยโอ้อะไรก็ไม่รู้ข้ามอ้าวรู้สึกเหมือนว่าจะแจกครับผม
나아가는 길
ตัวละครโอ้แจกตัวละคร Epic นะครับโอเคครับมามีอะไรอีกครับกดเข้าไปที่ตัวละครแล้วก็น่าจะสอนเราอัปตัวละครตัวแรกที่แจกครับโอเคมาอัปเลยอัปโอเคครับถึง
완 벽하게 해내 겠어요.
level 5แล้วยังไงต่อกดใส่อุปกรณ์นะครับอันนี้คือระบบชนะธาตุแพ้ธาตุนะครับโอเคข้ามไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปศึกษาทีหลังแล้วก็ skip
어때?
เรียบร้อยชนะแล้วโคตรง่าย Victory เย้โอ้โอ้โฮแม่มดอื้อฮือแม่มดข้ามรู้สึกเหมือนว่าจะแจกน้องผมขาวนะครับนี่แจกจริงด้วยโอ้โฮเกมดีเกมดีต้องแจกตัวละครแบบนี้สิครับผมแจกตัวละครแบบรัวๆแล้วก็มาถึงระบบการสุ่มแบบ reroll นะครับผมก็คือการที่เราจะสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจนะครับไปแล้วเราก็สุ่มไปเลยดีกว่านะครับ
진짜 곰돌이
สีรุ้งเปล่าหรือสีม่วงเกมนี้เขาน่าจะเน้นเป็นสีม่วงนะ Epic น่าจะเป็นระดับขั้นสูงสุดของเกมนี้นะครับอ๋อก็เป็นน้องแบบโลลิไม่เอาๆๆๆไม่ชอบโลลิไปต่อไปต่ออันนี้ก็โอ้โฮโลลิเหมือนกันไม่เอาๆๆไปต่อไปต่อ
기다리고 있습니다.
อุ๊ยเสียงอะไรอะหุ่นยนต์ก็มีครับโอ้โฮหุ่นยนต์ยังมีครับแม่เกมนี้โอ้โฮมีการสามารถแบบมองกางเกงในหุ่นยนต์ได้นะครับ
부르셨습 니까?
<chuckles> ไปต่อไปต่อไม่เอาๆอันนี้เป็นเสือโอ้โฮ
나 불 렀어?
เฮ้ยๆๆๆๆอะไรอะเฮ้ยไม่เอาไม่ใช่ๆๆๆไปต่อไปต่อไปต่อต่อไม่เอาๆๆสาวน้อยสีดำโอ้ Boomer Boomer โอ้โฮนึกว่าอะไรแม่ Boomer นะครับเสียดายจังเลยโอ้โฮโอ้โฮอะไรวะเนี่ยโอ้โฮ
릴리트, 대기 중이라 네요.
โอ้โฮ โอ้อะไรวะเนี่ยอื้อฮือสุดยอดสุโกยเดซึเนะอื้อฮือสุโกยเนะเฮ้ยอื้อฮืออันนี้ก็สุดยอดอันนี้ก็สุดยอดครับมีแต่ของดีๆทั้งนั้นอ๋อมีแนวผีจีนด้วยครับอื้อฮือมีผีจีนด้วย
아,
เกมค้างไอ้เหี้ยเมื่อกี้เกิดอาการเกมค้างนิดนึงนะครับโทษทีโอเคผมขอเปิดสุดเลยแล้วกันนะกราฟิกนะครับนี่เราเปิดสุดมาแล้วนะครับไป summon เลือกตัวต่อครับลุยผมไปศึกษา meta มาแล้วนะครับผมระหว่างที่เกมมันค้างนะฮะเขาบอกว่าเอาตัวละครสาย heal ที่ผมสีออกชมพูชมพูนะครับผม มาเล่นช่วงต้นเกมจะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับส่วนตัวละครอื่นค่อยไปหาในช่วงหลังเกมนะครับผมซึ่งผมก็จะลองรีหาจนกว่าตัวละครตัวนั้นจะมาก็แล้วกันนะไปครับแล้วใครจะอดใจไหวอะคุณดูแต่ละตัวละคร มันแบบมันยั่วเหลือเกินอะโอ้โฮผมอยากจะกดยืนยันมากเลยเมื่อกี้นี้โอ้โฮมาแล้วครับผมนี่ครับตัวละครที่เขาเชียร์ให้เปิดต้นเกมนะครับผมเป็นตัวละครสาย heal นะฮะซึ่งก็จะ heal ทั้งทีมนั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครที่เขาบอกว่าเก่งนะครับเก่งสุดแล้วช่วงต้นเกมนะเราก็จะกด confirm แต่ผมเสียดายเจ๊มากเลยอะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเขาบอกว่าตัวนี้เก่งก็จัดไปเลยครับมาแล้วครับมาแล้วครับผมอันนี้คือระบบรวมธาตุระบบรวมดาวอะไรก็ว่ากันไปนะอันนี้โอเคครับดูเหมือนว่าเกมจะเชียร์ให้เราไปเล่นต่อนะครับอ๋อมีการเปลี่ยนเมืองครับโอ้โฮเมืองเยอะโคตรทุกคนอาจจะไม่สังเกตครับดูเมืองโอ้โฮมีอยู่กี่เมืองเนี่ย28 31 31เมืองครับโอ้โฮต้องเล่นไปแบบไปนานแค่ไหนกว่าจะเล่นครบนะครับเมืองเยอะมากโอเคมาบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยคือแบบไม่ต้องเบื่อแน่นอนครับไม่มีเบื่อผมบอกเลยมาแล้วตัวละครที่เขาบอกว่าตัวละครตัวนี้เก่งนะครับ คือการ heal ทั้งทีมนั่นเองนะครับเออ heal ไป 1,700 ตัวละครใหม่เหรอ โอ้ อ้าวนี่มันตัวละครที่เราได้มานี่ใช่ไหมหรือว่าอาจจะเป็น ร่างใหม่ โอ้โฮเท่จัด นี่โอ้โฮเท่เกินเท่เกินครับเท่เกินโอ้โฮ เอาแล้วก็แจกเลยเหรอแจกเลยครับ1ตัวอื้อฮือจริงเปล่าเนี่ยโอ้โฮแล้วก็มีกิจกรรมคริสต์มาสด้วยนะครับผมมาเล่นทันไหมเนี่ยกิจกรรมคริสต์มาสเหลืออีกกี่วันไปเหลืออีก9วันครับโอเคอีก9วันเพราะงั้นเนี่ยเราน่าจะเล่นทันอยู่นะครับกดรับของมาครับแจกบัตรสุ่มฟรีนะครับแล้วก็อันนี้คือแจกตัวละครตัวนี้ฟรีๆเลยนะครับแหมของดีครับแบบนี้แล้วก็อะไรอีกมีอะไรแจกอีกไหมครับแล้วก็แจกตัวละครอีกฟรีอีกเหมือนกันโอ้โฮฟรีแล้วก็แจกฟรีอะไรไม่รู้แจกฟรีเต็มไปหมดอันนี้แจกฟรีครับโอ้โฮแจกฟรีอีกแล้วมีแต่อะไรแจกๆๆฟรีๆทั้งนั้นอันนี้คือเป็นเหมือนกับเราเลือกตัวละครได้เลยใช่ไหมว้าวของดีนะครับเนี่ยแบบนี้งั้นผมขอเลือกเป็นตัวละครตัวนี้แล้วกันนะครับไม่รู้ว่าเก่งแค่ไหนแต่น้องน่ารักนะครับน้องน่ารักมากเลยกดไปเลยครับนี่น้องผมเขียวอะฮะประมาณนี้เลยครับโอ้โฮนี่ผมรู้แล้วผมเลือกเพราะอะไรรู้แล้วผมเลือกเพราะอะไรโอ้โฮโอ้ shit my fucking shit เป็นตัวละครที่ผมมองว่าแบบดีสุดๆไปเลยนะครับเนี่ยอื้อฮือเป็นตัวละครติด Meta เลยนะครับควรสุ่มหาตัวละครตัวนี้เป็นตัวแรกของเกมนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่ยิ่งใหญ่นะครับตัวละครตัวนี้แหม่สุดยอดจริงๆครับโอเคเราก็สุ่มเท่าไรนี่ สุ่ม80ทีก็การันตีได้ตัวละครนะครับผมสุ่ม40ทีก็จะสุ่มฟรี1ครั้งอะไรประมาณนี้โอ้เกม rate ออกง่ายนะผมว่าเกม rate เนี่ยออกง่ายพอสมควรนะครับอันนี้สุ่มฟรีอ๋อสุ่มฟรีอีก10ใบอะจัดไปสิครับสุ่มฟรีก็จัดไปสิครับ ยังไงครับได้หรือเปล่าอ้าวรู้สึกเหมือนว่าจะได้ครับยังไงได้ตัวละครอะไรครับ เฮ้ย2ตัวเฮ้ย เฮ้ยผมสุ่มได้ตัวละคร2ตัวเย็ดโอ้โฮโอ้โฮอะไรครับเนี่ยโอ้โฮใจละลายเลยครับผมอื้อฮืออะไรก็ไม่รู้แต่ดีงามดีเวอร์นะครับผมโอ้โฮหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบมากๆต้นเกมคือดวงดีจัด ได้ตัวละครตั้ง2ตัวใน ID ครับอื้อฮือของดีมากครับเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆเลยนะครับอันการที่เราดวงมาดวงดีกับเกมอะไรแบบนี้นะโอเคครับมาครับผมนางเกมเขาแจก2,000เพชรจัดไปสิครับผมแจก2,000เพชรก็จัดไปสิครับโอ้โฮเกมแจกเยอะมากครับกดรับมานะครับอะไรไม่รู้แจกไปก่อนนะครับผมอันนี้คืออ๋ออันนี้คือกิจกรรมยิ่งใช้เพชรนะครับเราใช้เพชรซื้อตรงนี้แล้วก็จะได้มารับของอะไรประมาณนี้นะครับผมโอ้โฮผมใช้เพชรครบ 13,000 มันก็จะแจกตัวละครฟรี1ตัวแล้วผมใช้เพชรครบ 25,000 ก็แจกอีก1ตัวนี่ครับแจกเข้าไปนะครับเราเลือกอะไรระหว่างไอ้ทรัพยากรการอัปตัวกับหินรูนผมเลือกต้นเกมเราเลือกอันนี้แล้วกันนะครับดูว่ามีประโยชน์อะไรนะเลือกไปก่อนนะครับโอเคครับมาแล้วก็อะไรก็ไม่รู้กิจกรรมเต็มไปหมดเลยรับฟรีรับฟรีก็จัดสิครับรับฟรีเราชอบของฟรีอยู่แล้วจัดเลยครับของฟรีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดโอ้อันนี้คือเป็นการรับ Reward นะครับ Oh shit กดรับไปครับ อื้อฮือ 2,700 การเป็นผู้เล่นใหม่นี่มันดีจริงๆนะครับโอ้โฮดูนี่คือ ที่รุ่นพี่เขาทำไว้นะครับ 6,900 โอ้โฮ 3,700 3,700 3,700 แล้วก็ 3,700 อีก 2,800 โอ้โฮอันนี้คือสถิติที่เขาทำได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยเราก็มารับฟรีๆกันแบบนี้เลยนะครับของดีจริงๆครับแบบนี้โอ้โฮ 1,400 900 900 อีก 900 อีกทีหนึ่ง แล้วก็ 900 อีกโอ้โฮดูครับเกมมันแจกแค่ไหนกันเชียวมันจะมีเกมไหนที่ผมเพิ่งเริ่มเล่นแล้วได้เพชร 35,000 โอ้โฮมันเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดสุดยอดแบบสุดยอดอะนะครับผมอันนี้คือตัวละครใหม่นะครับ แบบโอ้โฮยืนเท่ด้วยแล้วก็แจกตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับอ๋อรับมาครับของฟรีของฟรีแบบเยอะมากๆนะครับอันนี้คือครบรอบ2ปีของเกม Eversoul ด้วยนะครับผมมันก็เลยแจกเยอะขนาดนี้นะครับขออนุญาตไปสุ่มตัวละครที่มันเพิ่งเข้ามาใหม่ก่อนแล้วกันนะครับนั่นก็คือน้องผมขาวคนนี้นะครับขาวทั้งผมขาวทั้งผิวนะครับอื้อฮืออะไรครับเนี่ย ไปครับจะเข้าเรื่องกามให้ได้เลยนะครับโอเคมาโอ้โฮเราสุ่มไปนี่ครับก็จะการันตีเกมนี้ผมว่าเหมาะสำหรับมือใหม่นะสุ่ม80ครั้งก็การันตีได้ตัวหนึ่งเลยไม่มีการหลุดเรตอะไรเกิดขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีงามนะครับอะไรอีกเนี่ยโอ้โฮเดี๋ยวนะ2ปีนะครับแจกใช่ไหมเนี่ยอันนี้คือแจกเหรอแจกกรอบโพรไฟล์แจก เปิดกล่องแล้วก็แจกชุดนะครับโอ้โฮแจกเยอะสัสๆแจกเป็นแจกครับอื้อฮือแล้วคือออฟอย่างสวย Crit Rate Crit Damage คือแบบโอ้โฮมาเต็มครับแหมอันนี้คือเค้กบวกความสัมพันธ์นะครับ2,000โอ้โฮเกมแจกแบบว่าสุดยอดนะครับเกมแจกเยอะโคตรเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะครับสุ่มไปเลยครับไม่ต้องซีเรียสเพราะเรามีตั้ง35,000เพชรนะครับบอกเลยว่า Easy Bro นะครับอันนี้คือไม่ออกครับโอเค เรือไม่เป็นไรครับผมบอกเลยว่าผมนี่ชิลๆนะครับเพราะไงเราก็การันตีอยู่แล้วว่าเราจะได้นะครับไม่ต้องซีเรียสครับมี 35,000 เพชรแบบชิลๆจ้องหน้าจ้องตาครับแล้วก็ไม่ออกนะครับโอเคสุ่มไปอีกทีหนึ่งนะครับเราก็จะได้สุ่มฟรีนะครับโอเคมาโอ้รู้สึกเหมือนว่าจะม่วงครับผมน่าจะออกมาแล้วครับยังไงครับม่วง1ครับม่วง1ม่วง1หรือผมต้องเรียกว่าสายรุ้งไม่รู้ว่าไปก่อนแล้วนะครับมาแล้วใช่หรือเปล่าไม่ใช่ครับแต่ว่าก็ดีเหมือนกันโอ้โฮตัวละครผมอยากเป็นงูตัวนั้นเหลือเกินเลื่อยซ้ายเลื่อยขวาโอ้โฮอ๋อที่จริงดาบนี่หว่า โอเคโอ้โฮเป็นตัวละครที่ดีนะครับผมว่าแน่นทั้งหน้าทั้งหลังเลยทีเดียวนี่ไงสุ่มฟรีครับสุ่มไปฟรีๆ10ใบเป็นเกมที่ผมแบบไม่ต้องครุ่นคิดถึงว่าผมจะได้ตัวละครหรือเปล่านะครับคือแบบสุ่มๆไปเลยครับยังไงก็ได้แน่นอนครับเพราะว่าเพชรเยอะขนาดนี้แจกก็แจกเยอะเกินครับยาวๆข้ามอย่างเดียวครับจนกว่าเราจะขึ้นว่าสีม่วงครับอ้าวสีม่วงครับมาแล้วมาแล้วหรือเปล่ามาแล้วหรือเปล่าครับยังไงสิอุ๊ย2ตัวดูเหมือนจะไม่ใช่ตัวละคร rate up นะครับจะมาหรือเปล่าครับอ้าวมาแล้วครับอื้อฮือไม่ต้องถึงการันตีก็มาหาของดีจริงๆครับมาแล้วนะครับมาแล้วลูกจ๋าโกโกวาที่อยู่ใกล้ๆนะครับแล้วก็รับการันตีอีก1อื้อฮือของดีจัดๆแล้วถ้าเกิดว่าเราสุ่มไปถึง120นะครับหรือว่าอีกแค่2ครั้งนะครับเราก็จะได้เหมือนจะเป็น Memory นะครับผมน่าจะเป็นอาวุธประจำตัวหรือเปล่านะครับไม่รู้แต่เราสุดเลยก่อนแล้วกันเราอัดสุดเลยแล้วกันนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับอ้าวม่วงอีกแล้วม่วงอีกแล้วครับคุณผู้ชมยังไงครับผม2ตัวเย็ดเข้มาแล้วครับ
위대한 연구야 말로
อีกหรือเปล่าอ๋อเป็นตัวละครตัวใหม่นะครับเป็นตัวละครโอ้โฮนี่มันน้องแม่มดที่เราหลงเสน่ห์ไปตอนต้นคลิปนี่หว่าโอ้โฮของดีครับแล้วก็มาอีก1ตัวโอ้โฮมันจะมาอะไรขนาดนั้นเรตออกมาเท่าไรเนี่ยทำไมมันออกเยอะเหลือเกินนะครับผมโอเคครับเราสุ่มไปอีกกี่ครั้งครับเราสุ่มไปอีก19ครั้งนะครับโอเคมาลุยกันเลยครับยังไงต่อม่วงอีกหรือเปล่าโอเคไม่ม่วงนะครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเพราะว่าเพชรนี่เป็นเพชรฟรีนะครับผมโอเคไม่เป็นไรครับเราสุ่มไปยาวๆเลยนะครับโอเคเราน่าจะได้แล้วเปล่าโอเคได้มาแล้วนะครับผมน่าจะเป็นอาวุธประจำตัวนะครับผมสุ่มไปอีก39ครั้งนะครับเราก็จะได้เป็นตัวสุ่มฟรีอีก20ใบนะครับแล้วก็สุ่มไป200ก็จะได้น้องมาอีก1ตัวนะครับผมโอ้โฮเราจะสุ่มเพชรจนหมดเลยแล้วกันนะสำหรับตัวละครตัวนี้ผมจะอัดสุดอัดสุดๆนะครับผมอัดไปเลยครับลุยครับเพชรฟรีเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับเป็นเพชรฟรีทั้งนั้นนะครับเราไม่ต้องไปสนใจไม่ได้เติมไม่ได้ฟาร์มนะครับเพชรฟรีนะครับผมโอเคครับไปเลยครับยาวๆไปครับผมอ้าวม่วงอีกแล้วครับม่วงมาแบบนี้ก็ขอเป็น2เลยได้ไหมครับผมขอ2ได้หรือเปล่าอันเดียวก็ไม่เป็นไรครับมาครับขอเป็นน้องผมขาวแล้วกันนะครับเพราะว่าเราจะเอาไปอัปดาวนั่นเองนะครับโอ้แต่เป็นตัวละครใหม่ครับไหนดูซิเป็นน้องดาวนะครับโอเคไม่ม่วงไม่เป็นไรครับกดข้ามไปเลยอ้าวเฮ้ยมีการพลิกเรตกันเกิดขึ้นครับม่วงมาอีกแล้วโอเคครับผมสุ่มไปต่อนะครับยังไงซิโอเคไม่ม่วงครับคาดข้ามไปเลยนะครับโอเคครับเราได้สุ่มฟรีมาอีก20ครั้งนะครับก็จัดไปดิครับสุ่มไปอ้าวข้ามไปครับผมไม่มีม่วงให้เราก็กดข้ามแล้วก็กดข้ามอีกไม่ม่วงครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอ้าวหมดแล้วเหรอสุ่มอีก9ครั้งนะครับเราก็จะได้ตัวน้องมาอีกตัวหนึ่งนะครับโอเคเราน่าจะพอหรือเปล่านะครับไม่น่าพอนะครับโอเคงั้นเราก็พักไว้ก่อนแล้วกันนะครับจนกว่าเราจะฟาร์มเพชรให้ครบ
마법의 완 성이지. 확률은 쌓았 지.
2001 นะครับเราก็จะมาสุ่มอีกรอบหนึ่งเราก็ได้น้องมาแล้วนะครับผมโอเคตอนนี้เราสุ่มน้องไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับไหนดูซิว่าเรามีกี่ตัวละครแล้วนะครับสำหรับน้องผมขาวคนนี้นะครับอันนี้รับการันตีมาอีก1นะครับโอเคเลยแล้วก็ตรงนี้ดูเหมือนว่าเราจะต้องปลดถึงด่านที่ 4/10 ก่อนนะครับเราถึงจะล็อกไอ้ตรงนี้ได้นะครับไม่รู้ว่าคืออะไรนะน่าจะเป็นอาวุธประจำตัวนั่นแหละนะครับโอเคโอ้โฮขาวทั้งแถบครับผมชอบอะไรขาวๆแบบนี้จริงๆเลยนะครับเราไปอัปดาวกันก่อนดีกว่านะครับว่ามันจะอัปได้ถึงไหนนะครับโอเคกดแบบ auto ไปเลยนะครับ auto select ครับไปเลยครับมาแล้วนะครับแล้วก็ดาวอีก1ทีครับอ๋อเราก็จะใช้ตัวละครน้องนั่นแหละนะครับผมมาอัปดาวนะครับโอเคกดไปกดอัปไปเลยครับเป็นสีทองขั้นกลายเป็นโอ้กลายเป็น Legendary นี่ครับแหมของดีครับแบบนี้เราก็กด Auto Select ไปเลยครับสำหรับตัวละครแบบที่เราไม่ได้สนใจอะไรมากนะครับกดไปเลยครับ Auto Select ให้หมดเลยนะครับโอเคเรียบร้อยครับ Auto Select กันหมดแล้วนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผม เราต้องการน้องอีก2ตัวนะครับผมเราถึงจะทำเป็นกรอบทอง1ดาวได้นะครับเป็นการอัปดาวที่ใช้ตัวละครเยอะอยู่นะโอเคครับเรามาอัปตัวละครกันดีกว่านะครับน่ารักจริงๆเลยครับคนนี้น่ารักจังเลยอะคนนี้น่านะครับลองกดใส่เลยแล้วกันครับอาวุธนี้อาวุธเต็มตัว <chuckles> โคตรโหดนะครับอันนี้โหดมากแล้วก็มี skin ด้วยอ๋อเฮ้ย skin นี้สวยจังไม่รู้ว่าทำยังไงถึงจะได้นะครับอื้อฮือ skin นี้สวยมากนะแต่ธรรมดาก็สวยครับจริงๆครับเรากดอัปไปเลยนะครับเวล100ไม่ได้เนาะโอเคครับของยังไม่มีขนาดนั้นนะครับโอเคเลยกดล็อกไปก่อนนะตัวละครตัวนี้นะครับแล้วเราก็มีตัวละครตัวอื่นที่เรายังไม่อัปเลยนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวเราจะเอาน้องผมขาวไปตัวเดียวก็พอแล้วนะครับตัวอื่นนี่ไม่ต้องการนะครับเราใช้น้องคนเดียวก็ผ่านด่านนะครับไปลุยนี่ยืนเดี่ยวๆครับยังไงนี่ฟาดครับเอาหางฟาด <chuckles> ไม่ใช่เอาปีกฟาดยังไงล่ะนี่ยิงไปก่อนโอ้โฮเอาละครับ ulti มาแล้ว
상을
หมุนมา 1 ที
파 괴합 니다.
ฟันรัวๆอื้อฮือแรงจัดเรียบร้อยมอนตายแล้วแล้วได้โล่มาเรียบร้อยฟัน2ที2ทีก็ตายครับบอกเลยโคตรแรง
해냈습니다.
อาสวยจัดอุ๊ยส่งยิ้มหวานด้วยโอ้โฮ น่ารักๆครับ Victory นะครับ Next stage ไปเลยนะครับอ้าวเดี๋ยวเราจะเอาตัวละครอื่นเข้ามาด้วยแล้วกันกด Auto Pen ไปนะครับผมไม่รู้ว่าอันไหนดีไม่ดีนะครับโอเคครับผมทีมผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็จะมีตัวละคร Epic ถึง4ตัวละครแล้วก็มีตัวละคร Legendary นะครับอีก1ตัวละครนั่นเองนะครับโอ้โฮบอกเลยว่าเปิดเกมมาเราก็ตึงแล้วนะครับการต่อสู้ก็จะประมาณนี้เลยครับแหม มีเร่งคูณ3ด้วยผมชอบเร่งคูณ3แบบนี้แหละอื้อฮือเร่งยาว
목표 조준
ๆหมุนไปลูก
파괴합니다.
ฟันมันลูก เรียบร้อย ยังไงครับ เรียบร้อยครับจบเกมจบเกมแบบไวมากนะครับโอ้รู้สึกว่าจะเป็นบอสนะครับผมเดี๋ยวผมจะตั้งการโจมตีเอาไว้หน่อยแล้วกันนะครับโอเคอันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรนะก็ผมขอตั้งไว้แบบงูๆปลาๆก่อนแล้วกันโอเคมา
목표 조준.
Ulti หมุนไปลูก
대 상을 파괴합 니다.
นั่นแหละ หมุนไปลูกเออ เรียบร้อย แตกจบเกมครับอื้อฮือง่ายมากๆเรียบร้อยเลยไหนๆแล้วผมก็ขอเปลี่ยนตัวละครตรงนี้ให้กลายเป็นตัวละครที่เราสุ่มได้เมื่อกี้แล้วกันนะครับ
구 원자님,해냈 습니 다. 아테나 의 산책 고 양이들 과 케이크의 유혹 을
นี่เลยโอ้โฮน่ารักมากนะครับเอาเลยครับผมเพชรตอนนี้เราก็พอที่จะสุ่มอีก1ตัวแล้วโอเคมากดสุ่มไปเพื่อรับน้องอีก1ตัวครับลุยกันเลย Let's go ครับ อ้าวตาม่วงมาหรือว่าจะได้2ครับ หรือว่าจะได้2ยังไงครับแบบนี้ มา1ครับมาเป็นตัวหน้าตู้หรือเปล่าครับมาเป็นตัวหน้าตู้หรือเปล่าครับมาแล้วโอ้โฮมาเป็นตัวหน้าตู้1ตัวแล้วเราก็ได้การันตีอีก1ตัวเราก็จะมารวมให้น้องนะครับกลายเป็นเจ้าสาวเอ๊ยไม่ใช่กลายเป็นม่วง1ดาวแล้วก็มาอัปให้กับน้องตรงนี้นะครับให้กลายเป็น Legendary 1ดาวนะครับผมอัปไปเลยครับ
제게 주 어진 기만의 간
อื้อฮื อ Legendary Plus นะครับแหมโคตรดีโคตรงามนะครับโอ้เลยอัปเป็นขั้นต่อไปได้นะครับเป็นสีแดงนะครับกรอบแดงไปได้ถึงไหนครับเนี่ยไปได้ถึงกรอบไหนครับอยากรู้ถ้าเกิดว่าเราทำน้องขึ้นกรอบรุ้ง5ดาวได้นะครับก็จะได้กินน้องผมเหลืองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าอัปน้องสุดแบบสุดที่สุดที่เจ้าจะทำได้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งเราก็กดเข้ามาที่กาชาของน้องแล้วก็กดเข้ามาที่
하고 다뤄보 겠습니다.
Soul Demon นะครับมันก็จะให้ test นะครับผมว่าตัวละครที่เกิดว่าเราปั้นจนสุดเนี่ยมันจะเป็นยังไงประมาณนี้เลยนะครับผมก็กดมาเลยครับโอเคมาครับผมเราก็จะมาดูกันว่าถ้าเกิดว่าเราปั้นน้องจนสุดแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับโอ้มีแบบมงกุฎด้วยนะครับกดมาใส่เลยครับกดใส่มาเลยนะครับไหนขอดูหน่อยซิว่าถ้าเกิดว่าเราปั้นน้องจนสุดแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเอาไว้ตรงหน้าเลยครับลุยกันเลยดีกว่า Let's go ครับมาแล้วครับผมอื้อฮือยังไงครับ Damage คือโอ้โฮ8,000
목표 조준.
มาแล้ว ulti
대상을
หมุนมาครับ
파괴합니다.
อืมตายโอ้โฮแรงจัด
이겼어요.
แรงจัดโอเคเดี๋ยวผมพามาดูนะครับว่าตัวละครในเกมนี้เนี่ยมีอะไรบ้างและน่ารักกันแค่ไหนนะครับกดไปที่3ขีดแล้วก็กดไปที่สมุดนะแล้วก็กดมาตรงนี้เลยนะครับผมนี่เลยครับตัวละครคือแบบว่าโคตรจะดีงามอะครับผมตัวละครตัวนี้แบบบ้าไปแล้วนะครับเดินได้ยังไงก่อนนะครับแต่ละตัว
소녀 를 찾으셨 사옵니 까? 절 찾으 신
แต่ละนางครับอื้อฮือ
요? 태양이
อื้อฮือ
라리마를 불렀나?
โอ้โฮน่ารัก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 ทั้งนั้นเลยครับถ้าคุณเล่นเกมนี้คุณจะสำลักคำว่าน่ารักไปหมดเลยนะโอ้โฮก็สำหรับเกมนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมบอกเลยว่า2ปีเนี่ยแจกอย่างเยอะเลยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเกม
검 손이 그래
Eversoul นะครับผมก็ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอแล้วนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่หาเพื่อนเล่นอยู่นะครับก็สามารถ add ID ผมมาได้นะครับผมชื่อว่า Magnum นะครับผมและคอยมาดูการอัปเกรดของ ID ในอนาคตว่าผมจะเล่นเกมนี้ไปในทิศทางแบบใดนะครับผมและมีตัวละครตัวใหม่ๆเข้ามาใน ID ผมแบบไหนนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในเกม Eversoul ครับเจอกันครับบายครับผม
I was always starting trouble where I wound up. Oh, the world had got a hold of me. Would I have to cheat I think a lot of the world who knocked me down. I had to get up.